ครับ เชิญครับ
ในกระเป๋าเบียร์มีหลอดนะคะ
เนี่ย
เราไม่ได้หยิบมา
ใจ
ต้องไปขอด้วยนะ ขอเคาน์เตอร์ ไม่เป็นไร
เป็นจุลาครี ผิดคิวครับ น้องเอ็ม น้องเอ็ม น้องเอกครับ จัดอย่างนี้ได้เนาะ มีปัญหาเนาะ
ได้ครับ ยินดีครับ
โอเคครับ เอา บ่ต้องแล้วครับ เดี๋ยวเขารู้ผมอู้ <laughs> เรียนท่านนายกวันชัยนะครับ ท่านรองบังอร มะลิอินทร์ ท่านรองดร. ปรีชา อนุรักษ์ ท่านรองโกทะเนศ โกมลพงษ์ ใช่ไหมครับ แล้วก็เลขาแนท ภาธรนะครับ แล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านที่เคารพ แล้วก็แกนนำ แล้วก็ผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับ ก็ในนามของนักศึกษามหาวิทยาลัยวัยที่สาม ตี้เวลาเปิ้นอู้บอกเปิ้นอยู่ 3A เนาะ ต้องบอกว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ได้มีโอกาสนะครับ มาอยู่ในท่ามกลางผู้มีความรู้ความสามารถเป็นแกนนำของชุมชน คือแขกเยอะมากครับ ถ้าว่าอย่างผมจะถือโอกาสขออนุญาตใช้เวทีด้วยแต่งงานอยู่ก็เตื่อยนะ <laughs> อาหารพร้อมแขกพร้อมนี่เนาะ ครับ เนื่องจากว่าถูกกำหนดบอกว่าให้มากล่าวแสดงความรู้สึกนะครับ ท่านนายกแล้วก็ทีมงานทุกท่านครับ ถ้าผ่อว่าเรือลำนี้เนาะ เสมือนว่าเป็นเรือแข่งเนี่ย เอาหันเรือแข่งเนาะ เขาจะมีคนยืนหัวเรือ ตีกลองคือจังหวะ มีคนพายเรือคือฝีพาย มีคนงัดพาย เพื่อเอาเรือไปสู่จุดหมายปลายทางให้ได้ ผมมองว่านายกเนี่ยนั่งอยู่หัวเรือ ควบคุมการเคลื่อนที่ของเรือ ท่านรองนายกตึงหมด พร้อมปลัด พร้อมสมาชิกเทศบาล คือผู้พัดพาย ใผคือคนตี้พายเรือ หมู่เฮาทุกคนครับ หมู่เฮาทุกคนตี้จะช่วยกั๋นปาเอาเรือลำนี้ไปสู่จุดหมายปลายทาง ถ้าเกิดใผคนใดคนนึ่งไปอวด ว่าเรือลำเนี้ยบ่ไปบ่ได้หรอก ถ้าบ่มีข้า จะไปรอดก่อครับ มันบ่มีทางไปรอด ถามว่าเรือลำนี้จะไปไหน ไปเชียงรายเมืองแห่งความสุข สามมิติ สังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งสามด้านนี้ครอบคลุมทุกเรื่อง การศึกษา สุขภาพ และก็สถานที่ออกกำลังกาย อาหารปลอดภัย เมืองที่ทันสมัยในเรื่องของระบบเทคโนโลยีนะครับ ถามว่างานตรงเนี้ยมันไปไหนบ่รอดหรอกครับ ถ้าเราบ่ฮักบ่ศรัทธาผู้นำของเราเอง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ย ตั้งแต่ผมเป็นละอ่อน ณ วันนี้เนี่ย ผมมั่นใจได้นะครับว่าท่านนายกวันชัยและทีมงานเป็นผู้นำนะครับ ที่สามารถสร้างความรักและความศรัทธากับชาวเชียงราย เหลืออย่างเดียวเนี่ยแหละครับ คือหมู่เฮา ถ้าหมู่เฮาบ่สร้างความรักความศรัทธา บ่ฮักบ้านเมือง มันก็ไปไหนบ่รอดนะครับ ถามว่าไปไหน ไปสู่เมืองเชียงรายความสุขแห่งสามมิติ ช่วยกันนะครับ ณ วันนี้เหลือแค่นี้แหละ สร้างความรักความสามัคคี ท่านเข้าใจความแตกต่างแล้ว คำว่าผู้นำและแกนนำก่อน ท่านต้องมีทั้งสองบทบาท เมื่อใดก็ตามที่มันมีปัญหาต้องแก้ไข ท่านทำตั๋วเป็นผู้นำ แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านต้องการมองหาความสุขของสมาชิกในชุมชน ท่านจงทำตั๋วเป็นแกนนำ มองรอบด้าน เพราะมีคนคอยมองเพื่อความหวัง